ประชาธิปไตยเป็นเรื่องของหัวจิตหัวใจ ไม่ใช่เรื่องคณิตศาสตร์ ประชาธิปไตยไม่มีทางลัดไม่ใช่บอกว่าให้เลือกอีกคนนึงเพราะว่าจะทำให้อีกคนนึงแพ้ คุณต้องเลือกด้วยความหวัง คุณต้องเลือกด้วยอนาคต คุณต้องเลือกว่าวันพรุ่งนี้มันจะดีกว่าวันนี้ได้ ไม่ใช่เลือกเพราะกลัวแพ้ ไม่ใช่เพราะเลือกตั้งเพราะกลัวรัฐประหาร มีรัฐประหารหัวหน้ากันเลยค่ะกสศทุกคนไปยืนอยู่หน้าสภามันจะเอาปืนมายิงทุกคนให้มันรู้ไป
ดูเขาปล่อยไดโนเสาร์ประยุทธ์ไปแล้วประยุทธ์ไปแล้ว พี่ค่ะ พี่ค่ะก้าวไกล ก้าวไกล ก้าวไกล ซื้อเครื่องสำอางก่อนได้ไหมอยากได้ลิปส้มตอนนี้ทุกอย่างต้องเป็นสีส้มอุ๊ยอันนี้ส้มแดงก่อนไปหาแต่ดีก็ต้องสวยก่อน เลิศมา ขึ้นรถไฟฟ้ามาเจอหัวคะแนนธรรมชาติด้วย มาถึงอนุสาวรีย์ชัยแล้วค่ะไม่ได้มาหลายปีมากครั้งนี้ก็เป็นการนั่งรถไฟฟ้ามาครั้งแรกเพื่อมาให้กำลังใจนายกรัฐมนตรีคนใหม่คนหล่อและคนเก่งของเราเป็นความหวังแห่งชาติมากค่ะพี่เป็นส้มคนเดียวแบบพี่มาทำอะไรหาด้อมส้มก่อนต้องดูในไทยรัฐไหมสรุปเข้ามาที่นี่จริงๆใช่ไหมตอนนี้ทุกคนเดินผ่านก็คือมองแบบประหลาดๆอ่ะเขาเปลี่ยนแผนหรือเปล่า เช็คก่อนจากใน Facebook นี่แหละ เขาไปอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเนี่ยเรามาโผล่อนุสาวรีย์ ชัยสมรภูมิอยู่คนเดียวเลยอะไม่น่าล่ะเป็นส้มอยู่คนเดียวเลยคนนี้ตอนนี้คนมองมา ตลกไอ้ตลกจริงจะให้กำลังใจนายกพิธานายกใหม่ของเราขณะที่อนุสาวรีย์แต่เป็นอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนี่มาอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิมาทำไมก่อนมาถึงแล้วเนี่ยต้องโบกแท็กซี่ต่อไปอีกเนี่ย <laughs> ทำไมไม่อ่านดีๆก่อนดีนะเช็คอีกทีนึงไม่งั้นก็รออยู่นั่นน่ะกำลังเดินไปลานคนเมืองค่ะเป็นอะไรที่แบบ เนี่ยที่สุดแห่งปีที่ยอมลำบาก
วันนี้มาแสดงความยินดีคุณพิธา ว่าต้องไม่เอาพรรคภูมิใจไทย
ดูเขาปล่อยไดโนเสาร์ประยุทธ์ไปแล้วประยุทธ์ไปแล้ว แล้ว พิธา พิธาก้าวไกล ก้าวไกล ก้าวไกลโอ้ยน่ารักอ่ะเขาจะมาตรงนี้ไหมอ่ะ ไปไหนแล้วอ่ะ เฮ้ยอันนี้ไงเป็นคน
น่ารักมากเลยพี่ นับนะครับ
<laughs> เบอร์31ค่ะพรรคก้าวไกลค่ะใช่ค่ะ